สวัสดีครับ DIY Channel บ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้นะครับทรงโมเดิร์นนะครับ อย่างอีก9ทำได้ 95% แล้วครับ สูง1 เมตรนะครับ5ขั้นบันไดฝาเฟียมครับ เป็นฝาเฟียม หากสนใจก็โทรมาครับ ของนายกอบตจรูนจังหวัดกำแพงเพชรครับ ฝาเฟียมนะฮะยกสูง1 เมตร เสาหน้า7 ครึ่งครับ หน้า7 ครึ่ง เสาใหญ่ครับ หน้า7 ครึ่งครับ โอเคครับ ฝาเฟียมทั้งนอกและในนะครับ นี่ โอเคครับ บ้านหลังนี้นะฮะ ตอบโจทย์ลูกค้าเลย นะ ตอบโจทย์ลูกค้า นี่ บันไดมีทั้งหมด5ขั้นบันได ฮะ5ขั้นบันไดครับ1 เมตร 50ครับ1 เมตร 50ก็คือระเบียงครับ มานั่งก็อย่างที่เห็นนะ โอเคนะครับ นี่คือบ้านของ นายกครับ ในจังหวัดกำแพงเพชรครับเอามาฝากครับ ระเบียง1 เมตร 50นะ แล้วก็ห้องนอนครับ ห้องนอนก็3 เมตร1 เมตร 50ก็เหลือ3 คูณ 4ครับ3 คูณ 3 คูณ 4นะครับเมตร 50นะบ้านหลังนี้นะครับ170,000 บาทราคาครับ ดูดีๆนะครับ มีหลายราคามีหลายไซส์นะครับ โทรมาก่อนก็ได้ครับ มาเลือกเอาครับ จะเอา170,000จะเอา190,000แต่ถ้ามาจากไกลนะเขาคิดราคา220,000นะครับ ถามว่าทำไมเหตุผลไม่เท่ากันครับค่าขนส่งครับค่าขนส่ง ก็ไปไกลๆก็หลังเล็ก ๆ อย่างนี้ครับจะไปไกลก็ไม่ได้กำไรครับ นะครับเราก็ขายถูกนะเขาขายถูกแล้วฮะบอกราคาถูกแล้ว เขาไม่ได้บวกค่าส่งไว้ครับถ้าไปไกลเขาก็ ราคา220,000ขึ้นนะ โอเคนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนเอาบ้านทรงโมเดิร์นฝาเฟียมยกสูง1 เมตรนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ คนไหนสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่DIY ให้ไว้นะครับ บอกว่าดูมาจากช่อง DIY กิตติกิตติบอกว่ากิตติ บอกว่าดูมาจากกิตติแค่นี้ครับเพราะว่ามีกิตติคนเดียวที่รีวิวบ้านนะครับ สนใจติดต่อโทรมาเลยครับวันนี้